ละเนาะ <laughs> ทำงานหนักโพดบ่ สงสัยฝนตกค่ำอยู่ตลาดนัดมั่งนี่ ขอบคุณหลายๆนะคะ คุณปราณีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้าน้องสมรัก เพื่อนๆรอบห้องนะคะ น้องเงียบๆก็พี่รับค่านะคะ เพิ่นรับจากแก้วละน้องรับจากแก้วเด้อนะคะ อ่านชื่อถืกบ่น้อเนาะค่ะ น้องเงียบๆก็สวัสดีน้องทัดเช่นเดียวกันนะคะ ขอตัวก่อนเด้อจ้า คือกันนะคะ ขอตัวคุณจิ๊บก็ขอตัวค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณจิ๊บสุขานะคะ สุขาเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลัง พี่ก็สวัสดีน้องขวัญชัยนะคะ แล้วก็ อ่านไม่อ่าน อ่านไม่อ่าน <laughs> อ่านอยู่จ้า อ่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เหรียญบ่ขึ้น เปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้า ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นอยู่ว่าซั่น นอกใจมื้อเดียวเท่านั้นล่ะว่าซั่น <laughs> นะคะ มณีจันเนตรนะคะ กำลังรับชม สวัสดีนะคะ คุณมณีจันเนตรนะคะ สวัสดีครับผม ว่าซั่นเพิ่นว่า น้องอ้นก็สวัสดีคุณภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะ สวัสดีน้องอ้นและสวัส ขอบ บ่ได้ฟังนานแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวก็เด้อ ลองเพลงโปรดอีกเพลงหนึ่งก่อน หากันเด้อ หัดก่อนเด้อ <laughs> หัดไปนำ หัดไปนำ ถ้าบ่นั้นสิเฮ็ดบ่เป็น เอากายไปแล้วล่ะน้องอ้น กายแล้วเลื่อนคืนก็บ่ได้บาดนี้เด้ เลื่อนดีน้องนางลำพันธ์นะคะ น้องอุบลก็สวัสดีพี่ตีผาพรหมนะคะ น้องลำพันธ์ก็สวัสดีพี่ตีค่ะ สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับสุปานีก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆรอบห้องนะคะ <laughs> เพราะว่าจะทักทายไผนะคะ ท่านนะคะ สวัสดีครับผม ว่าซั่นเพิ่นว่า น้องอ้นก็สวัสดีคุณภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะ สวัสดีน้องอ้นและสวัสดี ไปทางใดดอกว่า <laughs> คือเอิ้นหาแท้ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าบ่ได้ไปทางใดดอกว่าซั่นว่า มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องพานุวันนะคะ แม่นางสมศรีก็สวัสดีเช่นกันค่ะนะคะ น้องอ้นก็กอดกอดครับ กอดกอดน้องณัฐวรรณนะคะ เด้อนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สวัสดีน้องณัฐวรรณด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ตีอยู่โรงพยาบาล จะมาถอนฟัน อ๋อ จะลองเพลงมา แต่ก็รอตรวจสอบ 2 อาทิตย์เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีคุณจันยา ทัดสวัสดี หวานหวานแท้ละ ได้นอนบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าหวานแท้นอได้นอนบ่นอว่าซั่น งามผักบุ้งเอามาฝากพี่ในเด้อพี่มัก <laughs> ผัดก็ได้แกงส้มใจปลาย่างพี่แห่งมักหลายนะคะแซ่บหลายเด้อ น้องสุปาโห <laughs> น้องพานุวันนะคะ ก็สวัสดีน้องสมศรีเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีจ้านะคะ คุณกิฟก็สวัสดีน้องขวัญชัยนะคะ อ่อนๆเนี่ยพี่ขันสีต้ม สินยังกระสร้างพี่ขาดผักบุ้งบ่ได้เป็นโรคติดผักบุ้งนะคะ แล้วก็น้องขวัญชัยก็สวัสดีทักทายน้องพานุวันนะคะ สวัสดีน้องนางลำพันธ์เด้อนะคะ แล้วก็ได้สวัสดีน้องเงียบด้วยนะคะ น้องขวัญชัยก็สวัสดีน้องได้สวัสดีจ้า สวัสดีหลานสาวนะคะ พินมาลัยสมหวาน ร่มอันใดพัดมาเนาะนี่เนาะ คิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อจ้าอาบน้ำแต่งตัว ให้หลาน ไปโรงเรียนอยู่บอกคุณพี่ <laughs> จ้าไม่เป็นไรนะคะ คุณพี่นะคะเมื่อคืนไปเป่าบ่ได้กินแม่นบ่เอามาบักหลายเลยนี่จากกันเนาะนี่นะมึงกันเด้อ หก มีหกก็สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ทักทายว่าสันเพิ่นทักทายน้องวีเด้อนะคะ สวัสดีพี่นี่วิ่งคือกันเนาะคะวิ่งดีค่ะวิ่งเข้าป่าสับปะรด <laughs> วิ่งเข้าไปแล้วก็บ่ยอมออกมา <laughs> นะคะวิ่งวิ่งวิ่งตะเลิดตะเลยนะคะวิ่ง ฉัน รักเธอเท่าฟ้า อะไรเนาะนี่ นำข้าวแล้ว ส่งให้เพื่อนดูเป็น ระยะ มะลี อ่านถึงบ่บุ นะคะ คอมเมนต์หานักเกียรอ่านมาท่านขออภัยในเด้อค่ะเด้อน้องอุ่นหัดเฮ็ดทีละหน่อย <laughs> นะคะรักๆ love ๆทุกท่านทุกคนเด้อนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่น่ารักเด้อค่ะ ล่างข้อบางๆจ้าว่าซั่น <laughs> นางลำพันธ์นะคะ น้องจิ๊บก็สวัสดีทักทาย จับมือ จับมือจ้าเพิ่นว่าจับมือกับคุณพี่ไพวันนะคะ สวัสดีน้องอ้นนะคะ สวัสดีน้องอ้นเออสวัสดีพี่นางไพวันเออบ่แมนโอ้ยนางลำพันธ์ <laughs> จังซี่ละนางหลายนางหลายก็ลืมเนาะ นางลำพันธ์นะคะ น้องจิ๊บก็สวัสดีทักทาย จับมือ จับมือจ้าเพิ่นว่าจับมือกับคุณพี่ไพวันนะคะ รักเท่าฟ้าเลยนะคะ รักเท่าฟ้า หาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะคะ เก็บกันน้องนางอยู่ปะเนาะดีครับนะคะ จากน้องหานเจริญเด้อนะคะจากตุกกี้ก็สวัสดีเพื่อนรักประสันเพื่อนมานะคะ เก๋นางก็ น้องเงียบๆก็สวัสดีน้องหานนะคะ น้องหานเจริญนะคะ น้องเงียบๆก็สวัสดีน้องณัฐวรรณนะคะ สวัสดีนะคะ หลบลี้ สวัสดีค่ะ น้องนางลำพันธ์ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าจ้ะน้องรัก โอ้โห <laughs> น้องพานุวันนะคะ ก็สวัสดีน้องสมศรีเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีจ้านะคะ คุณกิฟก็สวัสดีน้องขวัญชัยนะคะว่าสันเช้าเฮงเฮง รวยรวยๆว่าสันเพิ่นว่าขอบคุณมากเลยนะคะ น้องหานเจริญนะคะ น้องหานเจริญขอบคุณหลายๆเอาความรักมาให้เอากำลังใจมาส่งจ้าเพิ่นว่าโบ้ยคารมคมคายแต่ละเนาะ <laughs> สุดยอดก็สวัสดีน้องกิฟต์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ รักใครสามัคคีปองรักใครสามัคคีปองดองกันจ้า จับมือก้าว่าสันเช้าเฮงเฮง รวยรวยๆว่าสันเพิ่นว่าขอบคุณมากเลยนะคะ น้องหานเจริญนะคะ น้องหานเจริญขอบคุณเลยล่ะน้องอ้นเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงบ้าง พี่เนตรหาย ดียัง พี่ก็ นะคะเพิ่นว่านะคะ จากน้องอุบลศรีชาติเด้อนะคะ สวัสดีน้อง ทัศน์นะคะ ก็สวัสดีน้องสุปราณีนะคะ เก๋นางก็สวัสดีนะคะเคยอันนั้นแล้วนะคะ น้องอุบลก็สวัสดี น้องทัศน์จริยานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่สุเนศ ปรากฏว่าเขาพอกันเมืองใดเนาะนี่ <coughs> สวัสดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังพี่นี่วิ่งคือกันนะคะ วิ่งดีค่ะ วิ่งเข้าป่าสับปะรด <laughs> วิ่งกลับวิ่งเข้าไปแล้วก็บ่ยอมออกมา <laughs> นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งตะเลิดตะเลยนะคะ วิ่งนี่ล่ะ ได้ยังกินเช้าเนาะน้อง ทำ โอ้แต่ว่าเวลาน้องกิน กะทิรอเที่ยงบ่เนาะสำหรับพี่ต้องกินสวัสดีกอดกอดครับ น้องขวัญชัยครับผม สวัสดีจ้าน้องอยู่เงียบๆนะคะ คุณจิ๊บนางลำพันธ์นะคะ น้องจิ๊บก็สวัสดีทักทาย จับมือ จับมือจ้าเพิ่นว่าจับมือกับคุณพี่ไพวันนะคะสิเบิ่งย้อนหลังให้ว่าสั้นสำหรับน้องอ้นนะคะ เวียงชัยแฟนเพจนะคะ กีนางก็สวัสดี สวัสดีน้องนางลำพันธ์นะคะ จากน้องสุปานีเด้อนะคะคุณสวัสดีน้องนางลำพันธ์นะคะ ไปครับพี่นางเดี๋ยวกำลังน้องลำพันธ์นะคะ ก็สวัสดีคุณมณีจันเนตรด้วยนะคะ สวัสดีจ้าวสันเพิ่นวานะคะ น้องอ้นก็ สวัสดีเพื่อนปากหวานทุกคนค่ะวสัน <laughs> ยายบ้านนอกสวัสดีเพื่อนปากยายบ้านนอกก็ว่าไผรักวสันไผรักยายเนาะวสัน <laughs> ไผรักยายเนาะวสันเพิ่นว่า <laughs> บ้านนะคะ ทุกท่านว่าสันน้องอยู่เงียบๆนะคะเพิ่นสวัสดีรอบบ้านว่าสันเพิ่นว่าเนาะ <laughs> กำลังพร่ำเพลงอยู่หันที่รักนัดว่าสันเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆนะคะ คุณปราณีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้าน้องสมรักคุณหลายๆนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนขอให้เฮงๆปังๆนะคะ จากน้องสมศรีกวินฟาร์มโคนะคะนางเอกหมอลำเด้อนะคะน้อง <laughs> นะคะ แฮงมาปักหมุดไว้นี่แฮงบ่เห็นน้องอ้นบาดที่นี่ คุณมณีนะคะ ก็สวัสดีน้องอ้นนะคะ น้องตุ๊กกี้สวัสดีครับว่าซั่นน้องอ้นบ่ทันสวัสดีกันบ่กำลังสวัสดีบ่ค่ะน้องขวัญชัยนะคะ น้องขวัญชัยก็ น้องพานุวันก็สวัสดี คุณพี่ไพวันนะคะ คุณพี่ไพวันก็สวัสดีมัดรวมทุกท่านทุกคนนะคะเพิ่นว่านะคะยะให้มันสวยงาม ยังไงมัน แปลงอะไรเนาะ พอได้อีหยังเนาะบ่ได้เด็ก น้องหานก็สวัสดีเจ๊นางด้วยนะคะ สวัสดี คนสวยเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงครับนะคะเมื่อคืนไปเป่าบ่ได้กินแม่นบ่ เอามาบักหลายเลยนี่จากกันเนาะนี่นะมึงกันเด้อ หก มีหกช่วงยามมื้อเช้า หยิบผัก